คือตอนนี้อยู่กับการ cast เกม Minecraft ในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับกับ WhiteCh นะครับ
มึงคิดว่าเขาไม่รู้เหรอ
ฮะ
มึงคิดว่าเขาไม่รู้เหรอว่านี่มันเป็นการ cast เกม Minecraft ภาค hardcore
อ๋อแล้วก็ของเวอร์ชัน 1.1.8 นะครับ
มึงคิดว่าเขาเป็นควายใช่ไหม เนี่ยมันโหลด 1.8 อ่ะ มันไม่บอกอ่ะ เออ ดูดิ
นะกูโหลดมั่วมันก็ได้อ่ะ
อย่าไปดูมันเลย น่ะมันขี้โม้อย่างเงี้ยแหละ
ขี้โม้อะไร
สมัยคนไทยอ่ะเนาะเนาะ
โอ้โห
แน่ๆคนดูเขาบอกว่าเขาบอก
เล่นแล้วก็เล่นในโหมดอีเตอร์ในมิเตอร์อีเตอร์แลนด์ด้วยนะครับอีเตอร์แลนด์
มีคน request กูมาบอกว่า ขอตัวเกมหน่อย
บอกไม่ได้ผมโหลดมามั่ว
เห็นป่ะเห็นป่ะ มีคน request ผมมาเมื่อกี้
อะไร
เป็นไงอ่ะ มีคนดูแบบ อยู่ใกล้ๆมันอ่ะ แล้วมัน request มา
ใครวะ ก็มึงไม่ใช่ล่ะ
<laughs> ก็เขาขออ่ะ ก็มีคนขอ
เขาหรือมึง
มีคนขอมา
เขาหรือมึง
มีคนขอมาแท้ไอเจ
เขาหรือมึง
เขา
เขาดาคูล่าใช่ไหม
ใช่ กูคือเขาแดกคูหลอก
เขาดาคูล่า
สวัสดีเด็ก
เขาแดกกูรอ
ๆ สวัสดีเด็กๆนี่คือ
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า รู้ตูดคุ้น่ๆแต่ผมเสียบคุณทำไมค่อยเข้า
นี <laughs> พี่แทนเงียบเป็นหลายหลายปีเลย10 ปีผ่านไปพี่แทนยังเงียบอยู่เหมือนเดิม
10ปีผ่านไป ไว้เพราะโกหก แต่ที่จริงแม่งผ่านไปยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลย
เลยและเลยชั่วโมงและ
เอาเลยแล้วล่ะแย่จัง
ไอ้ควาย
แย่จัง แย่จุงเบย แย่จริงๆไม่ตั้งใจนะ ขอซ้ำได้ไหม อยากรู้ไหมมันเสียงมันจะเข้าไมค์แบบเต็มที่หรือเปล่า
ก็ลองไปเปิดดูดิ
เออเดี๋ยวค่อยเปิดดู ไว้ชาติหน้าค่อยเปิดนะ ไว้ชาติหน้าค่อยเปิดชาตินี้ไม่เปิด
เวลา to say go
เอเอเอ
Levi
เอ
ไม่เห็นมีเลย ไอ้มึงโหลด 12W ตื้อตื้อตื้อนี่หรือเปล่าแบบนั้นอะ
12 W ตืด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 นั่นเหรออะไรคืออะไร
เออ ก็คือว่า 12
มันก็มีเหมือนกันอันนั้นน่ะ
แล้วมันจะเล่นรวมกับของธรรมดาได้ปะ
ฮะมันก็มีเอ้ย
มัน
1.8 มันก็ใกล้เคียงกับ 1.9 1.7 จุดนี้นะ 1.7.9 เลย
1.7.9 กูก็โหลดแล้วไม่เห็นได้ส่งตึกอะไรเลย
มันใกล้เคียงกันอ่ะมันใกล้เคียงเฉย
ไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่ได้ส้นตีนเลยเลยด้วยซ้ำ
หมายความว่าไงไม่ได้ต้นตีนอะไรเลย คือโหลดไม่ได้อ่ะ
ก็คือได้แค่ตัวเกมธรรมดา
อ๋อ ทำไมไม่ได้มันกูโหลดได้วะ
มึงไปโหลดอะไรหรือเปล่า มึงต้องดูด้วยว่ามึงโหลดภาคอะไรมา
อืม
มึงงั้นมึงเปิดตรงไอ้นั่นน่ะดาวน์โหลดแล้ว มึงกดตรงโปรแกรมอะแล้วมึงถ่ายรูปมาให้กูเฉพาะที่มันเป็น minecraft อะ
ทำอะไรกันอยู่
กำลังหาไอ้ minecraft 1.8 ที่เจมันเล่นอยู่อยากเล่น
อ๋อ
แล้วพี่แทนทำไมไม่พูดอะบอกก่อน I believe
<coughs>
you get the solution เร็วดิเจแค่นี้มันหามานานจังวะ เจ เจ คนไทยเล่น minecraft ล้านก็คนนะ ในเดือนสิงหาคมนะ
ก็มันเป็นเกมที่ง่ายที่สุดแล้ว
ประเทศบรูไนเล่น41คน
41 คน
ประเทศญี่ปุ่นเอ้ยประเทศเกาหลีมั้ง เล่น483คนประเทศญี่ปุ่นเล่น 3,000 กว่าคนบราซิลเล่น 3,000 กัมพูชาก็เล่นประมาณ 10,000 คน
อะไรเนี่ย โห4 นาทีกว่าละ
แสดงว่าพวกเขาไม่ค่อยจะเล่นเกม Minecraft กัน
ก็
ไอ
ไม่
พ่อ
เจเจ
ครับ
นั่นน่ะรูปภาพพ่อ
คัด
ไม่ค่อยมีใครเล่นนะไม่ล่ะ
เต็มหรือเปล่า
เจเจคัดคลิปก่อนได้ปะ
ได้
รูปภาพพ่อเยอะแยะ
เรากลับมา cast เกมต่อนะครับ เนื่องจากมีหมาตัวหนึ่งคัดคลิปไปนะครับ
ดิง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 
อะไรอ่ะ
What the fuck say pop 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 pop
พอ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 
What the fuck say
What the moss say?
Oh What does the frog say
What does the moss say? เฮ้ยมันต้นไม้มันใหญ่กันยังนะ
หาต้นไม้แสดงว่ามันครัวใหญ่
ต้นไม้มันกินไวกายเนี่ย ตัดทีนี้จะตัดต้นไม้ทีนี้จะถึงหนึ่งคลิปเลยเนี่ย
As I get all, I gave up, I go down, I've been there, I you.
เอาพ่อ มึงตาย
I like the floor, I defend over this side.
อืม ตัดนี้กี่ปีแล้ว
Mo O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  mo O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  mo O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 
โอ้ โอ้
โอ้โอ้
โคตรใช้ไม้ได้คุ้มมากเลยต้นหนึ่งนี่ใช้ไปสองด้ามขวานสองด้าม
ไอ ใครจะเล่น
อะไร
เล่น
ตอนฟีฟ่ากับผมบ้าง
ฮอนเล่นได้เป็น
กากแล้วมึงเล่นทำไม
ฟีฟ่าเล่นได้เป็นแต่รู้กูเล่นบุรีรัมย์ชนะหงแดงอะ
ที่ไหน
ที่ น้ำพุอ่ะ
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
กูเล่นบุรีรัมย์ชนะหงแดงไงไม่รู้ไหม โอ้
ก็คล้ายๆกันนั่นแหละเจมึงก็แค่กด
มันไม่
เอ
มีบุรีรัมย์
คอยแบงค์เจอได้
ไม่ มึงก็ใช้ทีมที่มึงเล่นดียิงประตูให้ได้ไอ้ควายเฮ้ยจะเล่นกับกู
ควายเอิร์ธ
คอยแบงค์เจอได้
ควายแบงค์เจอได้ เจออะไรครับเจอได้
ใครเก่งเจอผมได้ครับคนที่ดูคลิปอยู่
อ่ะจัดเลย ไฟมันเฮ้ยตอนแรกกูเล่น minecraft ไม่ใช่เหรอไม่มีกัน พลอยบุงหรือพลอยแบงค์หรือไอ้นี่ได้ไงวะเนี่ย
เจอได้เจอได้เจอได้
อ่ะโฆษณาอีก
ใครเจอได้ มาเจอได้ใครเคือง
เจอได้เจอได้
จัดมันเลย
คอยแบงค์
เจอได้
ซัดมาให้ตายนะ
เจอ
อย่าให้มันกลับมาพูดได้
รู้เรื่องเลยเนี่ยคอยแบงค์เนี่ย เจอสอย
โอ้ เจอสอยหรือโดนสอยใครโดนสอยอะ
ทุกคน
ทุกคนลงพี่เปล่า
ใครพี่อะ
มาฟีฟ่ากันใครก็ได้สักคน
ได้ข่าวกูอายุเยอะสุด
มาดูด้วยใคร ไม่ใช่เด็กเกินนะครับไม่ใช่เด็กเกินเราไม่เล่นกับเด็กนะครับเราไม่เล่นกับเด็ก
มันไม่เล่นกับเด็กยังพูดอย่างกับไม่ใช่เด็ก
เพราะเด็กมันจะเร็วไป10 ปีที่จะมายิงผมได้นะครับ
แต่ไม่ใช่เรายิงมาตั้ง 20
ได้ข่าวไม่เล่นกับเด็กเสียงยังไม่แตกเลยไม่ใช่เหรอ ได้ข่าวไม่เล่นกับเด็กเสียงยังไม่แตกเลยไม่ใช่เหรอ
เสียงไม่แตกเสียงก็ยังไม่ท้องไง
ผมเจ็บแต่แล้วนะ เดี๋ยวผมเพิ่งแตกเมื่อกี้
เย่ minecraft ช่างอ่อนแอยังสร้างบ้านไม่ได้เลย7 นาทีกว่า
สร้างไหมสร้างไหมมาสร้างปราสาทกัน
มึงไม่ มึง สร้างดีเซิร์ฟอะไรอะ
เซิร์ฟเนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ย
ตั้งไหนอะปราสาท
หาที่สร้างปราสาทดิ
เรื่องโพผมจัดการเองผมรวยเว้ย
เฮ้ย
รวยเลยโค
รวยโพเทค อดีป๊อปป๊อปปีดิ อดีตป๊อปป๊อปปี And the end
ตัดต้นไม้ทีนี้ 1คลิปแล้ว
I you to talk
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะจบคลิปละ
จบเร็วมากอะ
คลิปอะไรวะอัดคลิปกันอยู่เหรือ
ไอเจมันอัดอยู่
ตับ
And when you
อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วเนี่ย
recycle, I'm you ready.
แล้วบอกขอจบคลิปไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ขอจบเคปไปแต่เพียงเท่านี้
นะครับ ไปละบาย
บายเจ้
หลุดดิ บอก หลุดคลิป
ไป
จบคลิป
ไปเจ้
นะครับ